ครับมื้อนี้ผมจะมาสอนที่หลายๆคนยังบ่ทันได้รู้ครับ วิธีการกดติดตามอ่าช่อง YouTube ใน Facebook ครับ ที่ยังบ่ทันได้รู้ก็เฮ็ดได้ง่ายครับผมกดติดตามได้ครับ เพื่อที่เราจะได้ติดตามเรื่องราวดีๆครับ ในช่องแต่ละช่องครับ ถ้ามักช่องใดก็กดติดตามช่องนั้นได้ครับ ใน Facebook ได้เลยครับ ช่อง YouTube อ่าผมจะกดติดตามให้เบิ่งครับ จะเฮ็ดให้เบิ่งครับ ผมเฮ็ดง่ายๆครับแค่เราเปิดเข้ามาเออเราเบิ่งข้างหน้าเขาเฮ็ดหยังกันช่องนี้ครับ ขั้นแรกเราก็กดเข้ามาเบิ่งคลิปที่แรกมันก็สิเป็นแบบนี้ครับผม นี่นะครับ
ปูกับปูค่าย
นี่ครับ มันก็เป็นแบบนี้มันสิบ่นี่ครับ มันสิบ่สามารถ
ค่ายในบ่อ
นี่ครับผมกดติดตามแล้วมันบ่สามารถกดติดตามได้ครับ มันมันจะขึ้นแบบนี้ครับ
เอานี่
มันจะขึ้นเข้ามานี่ครับลงชื่อเข้าใช้หรือว่าจั่งนี้ครับ
ปิดไว้ครับ บ่กันไว้ไตออก
บ่ต้องครับเรากดยกเลิกออกไปครับ
ไตออก
นี่ครับให้เรามากดตัวนี้ครับนี่ง่ายๆครับ
เร็วขนาดเลยครับนี่กับปูพวกนี้ นี่ตัวใหญ่ครับ
กดจุดสามจุดตัวนี้ครับข้างบน
ปูค่ายนี่ครับตัวมัน
แล้วก็สิมากดตัวนี้ครับ เปิดใน YouTube นี่ครับ
เลี้ยงในบ่อ
ดูใน YouTube นี่แหละครับ
ไอ้
ลางอันก็สิบ่คือกันนะครับ
พลาสติกครับ
ผมครับมันสิเป็นแบบนี้นะครับ ให้เปิดดูใน YouTube นี่นะครับ
นี่พามาเบิ่ง
นี่ครับมันก็เข้ามาในหน้า YouTube ครับ
การเลี้ยงปู
ที่แรกเราเบิ่งในหน้าเบราว์เซอร์ครับ
กับปูค่าย
มันสิบ่สามารถกดติดตามได้
นะครับ
บัดนี้เราก็มานี่ครับ
ค่ายในบ่อ
จะลองมากดติดตามเบิ่งครับ มันจะได้บ่ก็นี่ครับง่ายๆครับก็ติดตามแล้วครับผม
เอานี่
ถ้าที่กดติดตามบ่ได้
ปิดไว้ครับ บ่กันไว้ไตออก
ก็ ขอให้กดติดตามคลิปผมนำแหน่เด้อครับ
ไตออก
ผม
เร็วขนาดเลยครับ
ช่องผมนำแหน่
กับปูพวกนี้
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไป
นี่ตัวใหญ่ครับ
ให้
ปูค่ายนี่ครับตัวมัน
รับ ชมรับฟังอีกครับผม ขอบคุณครับ